ในที่สุดก็ได้พักสักที วันนี้ไปช่วยเหลือคนมาเยอะมากเลยนะเนี่ย ทั้งช่วยส่งของ แล้วก็พาพี่สาวเดินข้ามถนน เมื่อย เอาละวันนี้ขอไม่ออกกำลังกาย1วันแล้วกันนะ
ปุ๊กปิ๊กนายเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ฉันหิวข้าว ฉันอยากกินข้าวคลุกปลาทู
วันนี้ได้มากินซูชิที่ร้านนี้ดีจังเลยนะคะ
ดีมากๆเลยนะเนี่ยฉันสั่งพิเศษมาให้เธอเลยนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะนานๆจะได้มากินสักทีหนึ่งนะคะอร่อยเหมือนเดิมแน่นอนเลยค่ะเนี่ย
ฉันรู้สึกว่าอยากทานขนมเค้กจังเลย
ขนมเค้กนั่นเหรอคะได้เลยค่ะ
ทำงานนานๆไม่ไหวเหนื่อย
วันนี้ในเมืองของเราคงไม่มีเรื่องอะไรใช่ไหมคะหัวหน้า
ก็น่าจะไม่มีนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวสักพักเราคงจะต้องเดินออกไปตรวจตราในเมืองแล้วนะครับเนี่ย
วันนี้ไม่มีคนไข้เลยนะคะดีจังเลยทุกคนแข็งแรงกันหมดเลยค่ะ
นั่นน่ะสิครับ แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแบบนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ดีมากเลยค่ะไม่มีคนป่วยทุกคนแข็งแรงกันหมดดีจังเลยค่ะ
ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราไปหาอะไรกินกันดีไหมครับ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
ท่าทางทุกคนในเมืองจะอยู่กันอย่างมีความสุขแล้วล่ะนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรกันเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆถึงเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาได้ล่ะเนี่ย บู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  โบ ทำไงดี แผ่นดินไหว
ปุ๊กปิ๊กเกิดอะไรขึ้นทำไมนายตัวสั่นจัง
ฉันไม่ได้ตัวสั่น แผ่นดินไหวหรอกพี่ฝน
แผ่นดินไหวเหรอ
ก้มหลบก่อนครับ แผ่นดินไหวต้องก้มหาที่หลบก่อนนะครับ
แย่แล้วนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้ในเมืองของเราจะมีแผ่นดินไหวนะครับ
คุณพยาบาลก้มหลบหน่อยครับ แผ่นดินไหว
ก้มหลบก้มหลบใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ แผ่นดินสงบแล้ว ว่าแต่ว่ารู้สึกว่าจะแผ่นดินไหวเกิดขึ้นกลางเมืองเลย ทุกคนจะเป็นยังไงกันมั่งนะ
ช่วยด้วย
เสียงพี่ฝนนี่นะ เร็วเข้าโบ
แย่แล้วแย่แล้วบ้านถล่ม
อ้าว แล้วนั่นโครงเหล็กอะไรหล่นลงมาทับหลังคาพี่ฝนนะ
บ้านถล่มช่วยด้วย
พี่ฝนอยู่ในบ้านหรือเปล่า
อยู่ในบ้านออกไปไม่ได้
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรแต่ประตูออกไปไม่ได้
โอ้โห มาจากไหนเนี่ย
ทำไงดี
ก็มีก่อสร้างอยู่ข้างๆไง ว่าแต่ว่าทำไมล้มมาทางบ้านเราเนี่ยพี่ฝน
แล้วเราจะทำยังไงล่ะปุ๊กปิ๊กเราไม่มีทางออกทางอื่นแล้วนะ
ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพี่เอกจะเข้าไปช่วยทั้งสองคนเอง
แต่ว่าประตูมันเปิดไม่ออก
ไม่ต้องห่วงนะพี่ฝน เดี๋ยวพี่เอกเปิดจากข้างนอกให้ แล้วก็กระเถิบออกไปนิดนึง
ระวังนะเดี๋ยวมันจะถล่มลงมา
โอ้โห ดันก่อน ดันไม่ไป ดัน นี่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  ดันออกไป
ระวัง
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว อ๋อ นี่ไม่ใช่โครงเหล็กนี่นะแต่ว่าเป็นท่อถ้าอย่างนั้นเราก็เดี๋ยวพี่เอกดันออกไปให้ เป็นแค่ท่อ PVC เองพี่ฝน
ระวังมันจะถล่มลงมานะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันออกมาจากประตูแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะพาพี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กออกไปนะ
ออกไปได้แล้วเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
เมื่อกี้พี่เอกว่าจะไปอาบน้ำแล้วก็จะไปนอนแต่ว่าแผ่นดินไหวอ่ะ แล้วก็ศูนย์กลางแผ่นดินไหวรู้สึกว่าจะอยู่แถวแถวบ้านเราด้วยนะพี่ฝนนะ
เมื่อกี้กำลังจะหาข้าวกินอยู่พอดีอยู่ดีๆก็มีแผ่นดินไหวเฉยเลย
รีบออกมาจากตรงนี้ก่อนเราต้องหาที่ที่ปลอดภัยกว่านี้อยู่ก่อนนะพี่ฝน
หาที่หลบเหรอ
ใช่โอ้โหตรงนั้นก็มี
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
นั่นธนาจังอยู่ตรงนั้นพอดีเลยนี่นะเดี๋ยวต้องรีบเข้าไปช่วยแล้วล่ะพี่ฝนตามมาเร็วนะ
เร็วเข้าก่อนที่ทุกอย่างมันจะหล่นลงมา
นี่แล้วเจ้าโบ้ไปไหนซะแล้วล่ะ
บ้าวิ่งตามมาเร็วเข้า
บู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 
ระวังนะ
ฮานาจัง
ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยฉันด้วยตกใจหมดเลย
ไม่เป็นอะไรใช่หรือเปล่า
ตกใจมากเลยค่ะอยู่ดีๆมันก็หล่นลงมาเกือบโดนฉันแน่
เหรอถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปกับพวกเราก่อนดีกว่ามาไปหาที่ปลอดภัยอยู่นะ
จะไปไหนกันน่ะ
พี่เอกมองเห็นตรงเนี้ยตรงร้านซูชิน่ะมีคนอยู่ในนั้นน่ะมีคนติดอยู่อะ
ใครก็ได้ช่วยพวกเราด้วยค่ะ
นั่นไงท่านผอ.กับพี่สาวคนสวยที่เดินข้ามถนนเสื้อสีเหลืองอะ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนมีโครงเหล็กขวางเอาไว้นี่นา
อันนี้เป็นโครงเหล็กจากที่ไหนกันเนี่ยต้องระวังนะ
ระวังนะ
พี่ฝนไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวพี่เอกก้มเข้าไปเอง
บัวเข้าไปช่วยพี่เอกเร็วเข้า
บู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 
เอาละตอนนี้พี่ฝนเข้ามาช่วยด้วยแล้ว
นี่ทุกคน ผมมาช่วยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเดินแล้วก็ก้มกันออกไปนะครับทุกคน
เสียงใครกันน่ะ
ผมเองครับผมเอง
โอ้นั่นคือผอ.ค่ะพี่เอกนี่นา
มาเร็วครับมาเร็ว นี่เดี๋ยวเราไปหาที่ที่ปลอดภัยกว่านี้อยู่กันนะครับ
รอฉันด้วยค่ะ
นี่ไงว่าแล้วตรงนี้จะต้องโดนด้วยเหมือนกันคุณลุงครับแล้วก็พี่ชายครับไปด้วยกันนะครับ
เมื่อกี้เนี่ยมีโครงเหล็กหล่นลงมาที่ร้านฉันร้านฉันพังหมดเลย
ผมเองก็เข้าไปช่วยคุณลุงมาแต่ก็เกือบจะโดนโครงเหล็กทับเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย
แล้วเราจะไปหลบที่ไหนอ่ะ
พี่เอกมีที่หลบให้แต่ว่าอยากไปสำรวจดูก่อนว่าคนในเมืองเนี่ยยังเหลือใครอยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่าอ่ะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เอานั่นไมกี้นั่นนายนี่นะ
ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเมื่อกี้อยู่ดีๆแผ่นดินไหวเนี่ยพวกฉันแย่เลยนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะโดนโครงเหล็กถล่มลงมานะคะ
ตกใจหมดเลยกำลังจะกินขนมเค้กสักหน่อย
มาเร็วเข้าตอนนี้เราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่กันก่อนนะ
ตามผมมาได้เลยนะครับตรงนี้เป็นท่อขนาดเบาไม่เป็นไรนะครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยทางนี้ด้วยค่ะะ
อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ย
หัวหน้าค่ะหัวหน้าถูกตู้ล้มทับนะคะ
หัวหน้าเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วก็ไปช่วยหน่อยนะคะ
เดี๋ยวพวกเราเข้าไปช่วยเองนะครับเอาล่ะทุกคนเข้าไปช่วยหัวหน้ากันหน่อยเร็วเข้า
ต้องระวังให้ดีนะคะเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บก็ได้ค่ะ
งั้น เดี๋ยวผมจะค่อยๆดึงเขาออกมานะครับเขาอยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ข้างในค่ะอยู่ข้างในเนี่ยนะคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับถ้าเข้าไปกันเยอะอาจจะไปขัดขวางการทำงานได้นะครับ
พี่เอกระวังให้ดีนะ
โอ้ช่วยด้วยฉันโดนตู้เย็นล้มทับมานะ
เป็นยังไงบ้างคะหัวหน้า
ไม่เป็นไรแต่ผมขยับขาไม่ได้ครับมันโดนทับอยู่ต้องทั้งหลังทั้งขาเลยครับ
งั้นหยุดเฉยๆก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้พี่เอกพาออกมานะคะ
เดี๋ยวก่อนนะครับหัวหน้าเดี๋ยวผมจะดึงออกไปในทีเดียวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ โอ้งั้นก็ฝากนายด้วยแล้วกันเนาะ
พี่เอกระวังให้ดีนะ
เรียบร้อยแล้วพี่เอกดึงตัวหัวหน้าออกมาแล้วไม่เป็นไรใช่ไหมครับหัวหน้า
หัวหน้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะบาดเจ็บตรงไหนไหม
ไม่เป็นไรปวดหลังนิดหน่อยแต่ว่าไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้เราควรที่จะออกมาจากสถานีตำรวจก่อนค่ะ
นั่นไงคุณหมอ
ช่วยด้วยค่ะ
คุณหมอเป็นอะไรนะครับเนี่ย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยคือว่าคุณหมอสลบไปแล้วนะคะ
อ้าวคุณหมอสลบเลยเหรอครับ
ใช่คุณหมอสลบเลยค่ะพอดีมีท่อนเหล็กหล่นลงมานะคะ
แล้วคุณหมอเป็นอะไรไหมเนี่ยนอกจากสลบนะครับ
ฉันก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณหมอสลบไปไม่มีใครรักษา
ถ้าอย่างนั้นทุกคนตามมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอุ้มคุณหมอไปเอง
เราจะไปหลบกันที่ไหนนะ
มันเป็นที่หลบภัยที่พี่เอกมาสร้างเอาไว้อะพี่ฝน
สร้างไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันงั้นเหรอ
ช่วงว่างๆจากช่วยงานวิจัยของรองอาจารย์ใหญ่อะแล้วมันมีของเหลือเพจก็เลยเอามาสร้างเล่นๆไว้อะ
เขาเรียกว่าอะไรกันนะที่พี่เอกสร้างไว้นะ
เขาเรียกว่าหลุมหลบภัยหรือว่าบังเกอร์
หลุมหลบภัยงั้นเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะครับผมมาสร้างได้ประมาณ3 เดือนแล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็หลุมหลบภัยจะต้องมีความแข็งแรงพวกเราจะเข้าไปอยู่ในนั้นได้อย่างปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับมาทางนี้เลยนะครับแต่ว่าทางเข้าผมไม่ได้ทำเอาไว้เท่านั้นเอง
ไหนอะหลุมหลบภัยนะ
พี่เอกเลือกจุดนี้เพราะว่าจุดนี้เนี่ยไม่น่าจะโดนอะไรอะนะ
โอ้นี่งอจริงด้วย
หลุมหลบภัยที่เอกสร้างขึ้นด้วยอุปกรณ์พื้นฐานแล้วก็นี่เลยวัสดุที่ทนทานต่อแรงกระแทกต่างๆ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ถ้ามีโครงเหล็กหรืออะไรหล่นลงมาเราจะปลอดภัยใช่ไหมอะ
อีกอย่างตรงนี้ไม่มีโครงเหล็กหรอกพี่ฝนเพราะว่าตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นหญ้าระหว่างโบสถ์แล้วก็ฟาร์มอะ
แต่ว่ามีต้นไม้ใหญ่อยู่นี่นา
ไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นเลยนะเพราะว่าหลุมหลบภัยที่นี่แข็งแรงมากๆเอาแล้วนะเปิดออก
จริงเหรอ โอ้โหเปิดได้อัตโนมัติด้วยแฮะ
ยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนอันนี้ก็เป็นโซฟาเก่าจากห้องพักครูแล้วก็มีนี่เลยนี่เพกได้มาจากห้องพยาบาลแล้วก็มีตู้เย็นเก่าที่เพกไปซ่อมแล้วก็เอากลับมาให้
มีห้องน้ำมีห้องนอนอย่างดีเลยด้วย
นี่เลยสุขภัณฑ์ที่พี่เอกสั่งซื้อมาใหม่
ดีจังเลยนะคะ แบบนี้พวกเราก็สามารถอยู่ที่นี่ได้หลายวันแน่นอนเลยค่ะ
ถูกต้องครับผมออกแบบมาว่าให้อยู่ที่นี่ได้เป็นเดือนๆเลยนะครับ
แล้วอาหารมีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะครับอาหารผมเก็บใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อยแล้วส่วนเสื้อผ้าก็มีอยู่ในตู้เสื้อผ้านู้นนะครับ
ไฟจะดับหรือเปล่าเนี่ย
สำหรับไฟฟ้าพี่เอกใช้โซลาร์เซลล์แปะไว้ด้านบน
สุดยอด แบบนี้เราก็อยู่ได้อย่างปลอดภัยแล้วล่ะ